俺の街に落ちてんじゃねえ！
สวัสดีครับ มาพบกับ Rugear Game กับเกม One Punch Man Strongest Server 621 นะฮะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะฮะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 44 นะฮะ โอเค เรามาดูมันจะมีศึกเขตศึกไร้ที่สิ้นสุดนะครับ แต่ประเด็นคือของผมมันบั๊กฮะ เนี่ย มันไม่ขึ้นอะไรเลย ของเพื่อนๆเป็นหรือเปล่าฮะ ผมว่าผมจะลองลงใหม่นะฮะ คือมันบั๊กเฉยเลย ไม่รู้ว่าของเพื่อนๆเป็นหรือเปล่าในเซิร์ฟเดียวกัน แต่ผมไปเช็คดูในเซิร์ฟ 617 มันไม่เป็นนะฮะ โอเค งั้นวันนี้ก็ไม่มีกิจกรรมอะไรให้ดูนะฮะ วันนี้ก็จะเข้าเฮาส์ไปอัพตัวละครแล้วกัน ซึ่งเงินตอนนี้เรามีก็ค่อนข้างเยอะฮะ มี 1.5 ล้าน ก็เราจะมาดูกันว่าเราจะอัพอะไรได้บ้างนะฮะ โอเค ก่อนอื่นเรามาอัปเดตพลังกันก่อน อย่างแรก เลเวล 80 ครับ ตอนนี้อันดับพลังอยู่ที่ 56 ครับ พลัง 3,110,000 ครับผม ผ่านด่านอยู่อันดับที่ 32 ครับผม แล้วก็ตัวละครสุดเก่งอยู่ที่ 68 ครับ แล้วก็กิลอยู่อันดับ 3 ครับ ก็พลังไล่เรียกกันอันดับ 2 นะฮะ เมื่อกี้นี้เท่าที่ดูมา ใกล้ละ ใกล้ได้ตีตื้นขึ้นมาแล้ว นี่ฮะ นี่ นิดเดียว อีกนิดเดียว นิดเดียวอีก 2 ล้านฮะ 2 ล้านหรือ 20 ล้านไม่รู้ โอเค ต่อมาลานประลองครับ ไม่รู้โดนตีตกยัง อยู่ที่ 94 ครับผม ไม่มีใครมาตีนะฮะ ก็อยู่นิ่งๆไปก่อน อย่าเพิ่งมาตีกันนะฮะ แล้วก็ดวลเรียวไทม์ ดวลเรียวไทม์ตอนนี้ แต้มอยู่ที่ 1,072 ครับ โอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะ ซึ่งเขตศึกไรที่สุดนี่คืออะไรเนี่ย <laughs> ไม่มีนะฮะ เดี๋ยวลองเปลี่ยนเครื่องอัดดูแล้วกันนะฮะ ตอนนี้เราก็เดี๋ยวผมก็จะมาเข้าเฮาส์แล้วก็ใช้เงินก่อน ใช้เงินสักหน่อย เงินมีเยอะ เงินมีเยอะไม่ได้ ต้องใช้สักหน่อยนะฮะ มีอะไรให้อัพบ้าง ก็จะอัพแต่หน้าบนๆนี่ก็ ก่อน 3 ตัว 3 ดาว น่าจะได้มั้งคะเนี่ย โอเค เรามาเริ่มกันเลย โอเค น่าจะได้ 3 ดาว อัพไปครับ อัพเฮานี่คือพลังนี่จะขึ้นโหดนะฮะ ขึ้นเยอะ เนี่ยฮะแค่นี้ก็อัพเสร็จมันมาอัพนี่ก็จริงๆพลังผมเยอะนะนี่ผมไม่อยากจะคุยฟ้งส่งลิงก์นะฮะ อัพไปมีอะไรให้อัพก็อัพไป3ดาวไปก่อนมันบอกว่าเงื่อนไขคือ3ดาวใช่ไหมฮะ พลังก็จะขึ้นเรื่อยๆนี่ อูไฟ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมเอาไปอัพไอ้นั่น ฝึกฝนวิจัย ก็ดีบ้างไม่ดีบ้างนะฮะแต่ส่วนมากจะไม่ดี และตอนนี้คือ สะสมเก็บสมุดอยู่ฮะได้ stat 1% แล้วฮะ โอ้ย 6,000 นะฮะ เราค่อยๆไปกันเรื่อยๆอัพได้อีกไหม ต่อมาก็จะเป็น ตัวละคร เงื่อนไขต่อไปนะฮะ4ตัว3ดาว ก็ตัวนี้เลย เพราะว่าอัพทั่วช่วงบนๆมันของผมมันยังไม่ได้ฐานไง อัพไปแล้วมันจะได้ฐานนะฮะก็อัพไป เดี๋ยวเอาเป็นว่าช่วงที่บ่นๆนี้ผมก็จะเร่งไปนะฮะ จริงๆก็ผมก็บ่นไปเรื่อยๆแหละ มีอะไรให้อัพอีกไหม ต่อมา5ดาวนะครับ5ดาวนี่น่าจะยังทำไม่ได้นะฮะ โอเคหลังจากที่เราอัพเสร็จนะฮะเราจะได้ฐาน3มา ฐานปานี่3นะฮะ นี่ก็จะบวกพลังค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เหมือนกันนะฮะ ลองใส่สี รักชายสิ ก็ได้ 1,600 ฮะ ค่อนข้างเยอะตรงไหนวะ โอเคตรงนี้ก็มาอีก3จริงๆมันสูงสุดมันเท่าไหร่นะ สูงสุดเนี่ย5ดาว4ตัวเนี่ยฮะ ก็จะได้ stat 3% แต่ผมคิดว่าเอา 2% ไปก่อนเพราะว่า อุปกรณ์เราอะไรเรามันยังอัพไม่ถึงนะฮะ เอาไปแค่ 2% ก่อน อันนี้ไล่อัพพวกนี้ก่อน เรื่อยๆครับไปเรื่อยๆเพราะยังไงก็เล่นยาวๆอยู่แล้ว เราจะมาดูกันว่าเซิร์ฟมันจะปิดก่อนหรือว่าผม จะ200ล้านก่อนนี่เป็นไง มีแผน ถึง200ล้านนะแต่ไม่รู้จะถึงตอนไหน คือพลัง ช้ากว่าชาวบ้านชาวช่องเขาเยอะ2 4 6 8 10ได้3ดาว สบายๆไปเรื่อยๆ พลังเราก็จะขึ้นเรื่อยๆฮะพลังตามเขาเยอะอยู่ พลังเราสามารถดันได้เยอะกว่าชาวบ้านชาวช่องเขานะ เพราะเรา ค่อยๆดองไปค่อยๆทำไปเรื่อยๆ นี่แหละไอตัวพวกนี้แหละผมมีเยอะบอกเลย จริงๆจีนอสนี่ผมทำ7ดาวได้เลยนะ จีนอส SR ผมทำ7ดาวเลย สบายๆเลยตัวนั้นอะ แต่ผมเอาไว้ก่อนไง ขี้โม้ชิบหายเลย อัพบ้านให้เพื่อนๆดูฮะ ว่าไม่มีอะไรนะฮะวันนี้ ซึ่ง จะมาดูเขตศึกไร้ที่สิ้นสุดก็ ดูไม่ได้ กะโหลกกะลามาก เห็นไหมเนี่ยผมยังไม่ได้อัพเลยบ้านเบิร์ดนี่ผมแบบไม่ได้เก็บกวาดเลยเห็นไหมโล่งๆ เอ้าลืมไป ว่าถ้าเรามา <laughs> อัพ SSR มันไม่ค่อยมีนั่นไง เขาเรียกว่าอะไรอะเศษ เราไม่ค่อยได้ครับเราได้ SR เยอะดูบอลทองว่าเราจะมีเศษมันเท่าไหร่ฮะ โอเคมีน้อยอยู่ <laughs> ถือว่ายังน้อยอยู่ ก็ได้แค่4ดาวเต็มที่ 10 50เนี่ยได้4ดาวเต็มที่5ดาวยังไม่เต็ม เอาไป3ดาวก่อน เนี่ยแต่สปริงมาแต่เราออกเยอะดูก่อนเห็นออกบ่อยอะสงสัยจะเล่นหลาย ID เกิน เซิร์ฟ627ผมก็เล่นนะ แต่ผมเล่นแบบเรื่อยๆนะผมเล่นสายฟรี แต่ผมไม่ได้น่าจะไม่ได้เอาลงหรอกเพราะว่าตัวที่โซกังเหลือเกิน คัดหนึ่งอะสภาพคัดหนึ่งอะ <laughs> ค่อยๆอัพไปครับอัพตามแผนนะฮะ ผมจะไม่ค่อยอัพตามเป้าหมายยังไงอัพตามเป้าหมายถ้าอัพตามแผนยังไงเป้าหมายมันก็ได้อยู่แล้วไง เอาเลยเอาโอแบทแมนไหม มันเศษมันจะไม่ถึงไงดิ ตรงนั้นมันจะไม่ถึงเนี่ย ถึงไหม อัพปลาหมึกไม่ได้อัพปลาหมึกไม่ได้แล้วหมดแล้วฮะ สายพลัง อัพปลาหมึกก็ได้แค่นี้ เอาไว้ก่อน เล่นต่อไป อันนี้เขาต้องการ4ตัวใช่ไหมเรา โหมีแต่สายมัดอะ สายมัดมันไม่พอ เราน่าจะมาอัพดูพวกนี้ก่อนเนาะเอาเราก็อัพมั่วไปเรื่อย อันนี้อัพแล้ว บิดคิงเหรอ นี่มันต้องการ5ดาวแล้วอะพวกเนี้ย ฟูบุกี้ โอเคน่าจะได้ประมาณนี้แหละครับเพื่อนๆ เศษค่อนข้างเยอะนะ ไหนดูซิ อยากให้อัพเหรอได้เราอัพให้ นี่เงินไม่พอเงินหมดแล้วฮะเพื่อนๆโอเค เรามาดูกันว่าพลังเราจะขึ้นไปอยู่อันดับที่เท่าไหร่ครับผม ดูสิ <coughs> ขึ้นมา2อันดับฮะจาก56อยู่54ฮะ นิดเดียวพลังต่างกันไม่ค่อยเยอะฮะ ดูของเขามี UR นะแต่พลังเราต่างกัน นิดเดียวเองนะ ผมมี SR บวกนี่ พลังเท่าไหร่กันเชียว 78,704,000 พลังนี้ของเขาตัวเดียวที่ไปล้านมั้งนี่ ใช่ไหมล้าน เนี่ยคราวที่แล้วผมโดนตัวเนี้ยเตะหายหมดทั้งทีมเลย เกลวิน 704,000เนี่ย 702,000โอเคครับ ในคลิป ก็มีให้ดูเพียงเท่านี้นะครับวันนี้ก็ มาอัปเดตพลัง แล้วก็อัพนิดๆหน่อยๆนะฮะให้เพื่อนๆดูว่าอัพตรงไหน พลังมันขึ้นเยอะแต่ผมอ่ะเป็นพวกถลุงเงินเก่งไง มันก็เลยไม่พอฮะ โอเคถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับบ๊ายบาย